ลาดสด hatikva ครับ ของกินของใช้ครับ มีครบทุกอย่างครับผม นี่นะครับแหล่งที่มาซื้อเนื้อถือก็อยู่นี่แหละครับ เนื้อถือถุงละยี่สิบเคครับ ถุงหนึ่งประมาณสามถึงสี่กิโลนะครับ แล้วแต่ครับบางถุงก็สองกิโลสองสามสี่แล้วแต่เราเลือกเอาครับ มีเนื้อเศษหลายรูปแบบมีเอ็นติด มีเนื้อดีก็มีครับเลือกเอาครับ แล้วแต่จังหวะน้ำครับ บ้านเมืองอิสราเอลในยามวิกฤตแบบนี้ครับ ของขายมืดพี่น้องผลไม้รากไม้มืดของอยู่ของกินมืดครับ พี่น้องเกษตรเฮาเฮ็ดงานเต็มที่ทุกมื้อครับบ่ได้หยุดจักมื้อครับ ก็อยากให้ขึ้นค่าแรงให้พี่น้องเกษตรอยู่ดอกนายจ้างก็ได้นายจ้างก็เอาเปรียบเสียเหลือเกิน ก็อยากให้ได้ชั่วโมงละสามสิบสี่เชคฮอดสี่สิบเชคคือเพิ่นอยู่ดอก นี่เพิ่นก็ให้น้อยโพดเนาะพี่น้องเกษตรก็ได้รับน้อยโพดบ่บ่ดีปานใด ครับผม